โตเห็นช่วงนี้เดินสายมูถี่ใช่ไหมคะ
ก็เป็นปกติทุกครั้งที่ละคร on ครับ
อืม
ละคร on ก็จะจะเน้น <laughs> เน้นไหว้พระหน่อย
อืม
ครับ เสริมบารมีเสริมดวงครับ
อืมก็คือเออเดินเดินสายทำบุญทุกครั้งก่อนที่แบบละครจะออน
ใช่ จริงๆก็เป็นทั้งทั้งบ้านแหละ
อืม
ก็บ้านบ้านบ้านผู้จัดการผมก็จะมีเข้มมีอะไร
เออ
ถ้าละคร on ก็จะขนกันไปเป็นปกติครับ
เออ อืม ไปลงน้าหน้าทองใช่ไหมคะเห็นล่าสุด
ลงเอง
ลง
เมื่อเช้านี่ลงเอง TikTok
อ๋อจริงเหรอ
เพลงเขากำลังมาแล้ว เออได้ฤกษ์บวงสรวงแล้วผู้จัดการมีแผ่นสามใบ
อ่า
ติดเถอะติดเถอะ แล้วก็ลง TikTok เลยเข้าเพลงเลย
เป็นคอนเทนต์
เป็นคอนเทนต์นะครับ
อ๋อ
คือตอนเช้ายังไม่ได้แต่งหน้ายังไม่ได้บวงสรวงเลย ติดก่อน
เออ
อันนี้ก็คือติดเองเลยลงนะด้วยตัวเอง
ติดเองครับผู้จัดการติดเลยครับ แล้วก็ถ่าย
แล้วในแล้วในชีวิตจริงอ่ะเราเราทำแนว
หน้าหน้าทองไม่เคย
ตรงนี้วะ อืม
เหมือนเคยทำตอน ตอนเข้าวงการแรกๆ แล้วแบบเราเรารู้สึกว่าเราเราเฉยๆ
อืม อืม
ใช่เราเราเราไม่ค่อยอินกับการลงนะอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ แต่ถ้าเป็น
แต่ตอนนี้กระแสมันกำลังมาแรงนะทั้งการการลงหน้าเองทั้งเพลงเขาก็มาแรงอย่างเงี้ย
แต่ถ้าไปไหว้ไปมูไปไปหาพระอาจารย์อย่างเงี้ยเอาไป
สนใจไหมคะ
ใช่ครับ
อืม อืม
ส่วนใหญ่ไปหาที่ไหนผู้จัดการพาไปหาที่ไหนพาไปมูที่ไหนเขา
อุ้ย
<laughs>
น่าจะเชื่อมากกว่าเราแหละ
ครับก็อยู่อยู่ดอนอยู่ดอนอยู่ดอนแบบบ้านเกิดผมด้วย
เออ อืม
ใช่กับบ้านเกิดผมครับไปบ้านพ่อปู่ด้วยไปก็ไปบึงกาฬไปถ้ำอย่างที่ทุกๆคนไปแหละครับ
อืม
ครับผม
มีไปขอเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
ขอเรื่องอะไรพิเศษก็จริงๆ ถ้าเป็นผมอะผมก็จะขอในเรื่องของละครนะครับ
เห็นว่าพาเอ่อพาพี่ฐิสาเขาไปมูด้วย
อยาก อ๋อใช่ล่าสุดนี้ ล่าสุดละคร on ผมก็เลยอยากลองถามนางเอกผมดูว่า
อืม
สนใจเดินทางสายนี้กับผมไหม
<laughs>
ครับ ก็เขาก็จริงๆเขาเป็นคนสายนี้อยู่แล้ว แต่เขายังไม่มีโอกาสไปวัดที่เราไป
เออ อืม
รอบนี้เราก็เลยลองชวนดูก็ก็ตกลงก็ไปแต่ว่าไปแบบเงียบ
อืมมันจะถึงขั้นเจ้าพ่อสายมูเลยไหมครับตอนนี้
ๆไม่ถึงขนาดนั้น
เออ
ถ้าว่างค่อยไป
อืม
ครับ พอสมมติว่าเราขอมาแล้วเราได้แล้วเนี่ยเราหายไปก่อน พอเราต้องการแล้วเราค่อยไปขอใหม่
อืม
ครับผม
แต่ส่วนแต่ส่วนมากเวลาเรามูนี่คือจะประสบความสำเร็จทุกครั้งเลยใช่ป่ะ
ก็ก็ไม่ไม่หรอกครับมันเป็นไปตามความความที่มันจะเป็นแหละ
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวเรามูหรอกแต่ว่าเราสบายใจครับส่วนมากก็อาจจะไม่ได้ ครับ ก็ขอรางวัลที่หนึ่งไปหลายรอบก็ไม่เคยได้สักทีนะครับ
แต่เรียกว่าส่วนใหญ่เราจะเป็นขอพรเนาะไม่ใช่บนไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เคยบ่นผมเป็นคนไม่เคยบ่นใช่
เราขอพรท่านมากกว่า
ขอพรขอขอนู่นขอนี่แต่ไม่ได้แบบว่าจะต้องเอาอะไรมาถวายหรือเอาอะไรมา
อืม
ยังไม่เคย แต่อนาคตไม่แน่ ครับผม
เราฮอตนะงานแน่นไหมช่วงนี้
แน่นไหมก็ ก็
เอาเงียบอ่ะ
ก็ยังว่างว่างบ้างก็ยังรับงานได้อยู่ครับผม
ยังได้อยู่เนาะ
ครับเพราะว่ามีละครเรื่องเดียวครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อาทิตย์ก็ยังรับงานก็
อืม อย่างที่เราบอกว่าเรามูนี่เราไม่เราเราไม่กล้าบนเพราะว่าเรากลัวกลัวลืมในเรื่องของการแก้บนต่างๆเออ
เอาจริงคือไม่เคยไม่เคยบนเลยก็เลยก็เลยไม่รู้ว่าลืมหรือเปล่าใช่ผมรู้สึกว่าการบนมันไม่รู้สิเราไม่ได้แล้วเราน้อยใจ
อืม อืม
มันมันจะเป็นการน้อยใจว่าแบบเราเราเราขอท่านแล้วถ้าท่านไม่ให้เนี่ยมันจะ
อืม
มันจะก็ไม่อยากพูดว่าหมดศรัทธาแต่ก็อาจจะไม่ได้ไปอีกใช่เราก็เลยไม่บนเราจะเป็นการขอแบบ
อืม
ขอลอยๆ
อืม
ซึ่งละครสามีชั่วคืนเคยขอนะ
อืม
เคยขอเรตติ้งแปดสิบ
อืม
เออมันจะได้ไหมอะขอเรตติ้งแปด
ก็นั่นแหละ ไม่ได้
เออ
เรตติ้งที่ไหนแปดสิบ
อันนี้เรื่องจริงนะ
เรตติ้งแปดหรือเรตติ้งสิบนี่ก็
แปดสิบเลย ผมอยากรู้ผมก็ว่า
แปดถึงสิบหรือเปล่า
แปดสิบไม่ได้
เออไม่ตลอดชีวิตในวงการโทรทัศน์ไม่เคยเรตติ้งถึงแปดสิบนะ
เทวดา ครับ ผมอยากเป็นคนแรกไงผมก็เลยขอ
เออ
เออ
สักครั้งขอเป็นผมได้ไหม
เออ
เออ
ยูโรยศวรรธน์ได้เล่นละครเรตติ้งแปดสิบแต่เทวดาไม่ให้
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าความฮอตของตัวเองแบบทวีคูณขึ้นทุกวันทุกวันไหม
ก็เรื่อยๆครับก็มีคนรู้จักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับก็ก็ดีใจครับ
อืม
เวลาไปไหนมาไหนเห็นป้ายชื่อป้ายไฟตัวเองตลอดเวลาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
จ้างมาครับ
อ่า
อะไรนะ
จ้างมา
จ้าง
จ้างมาโอ้ย
จ้างมา
ไม่ไม่จ้างแล้วมั้งระดับนี้อะ
ครับก็ก็ก็แฟนๆก็ชื่นชอบแล้วก็คอยมาให้กำลังใจเราตลอดไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนไปภาคใต้ภาคเหนือหรือภาคอะไรเนี่ย
เจาะจง
ก็ดีใจที่แฟนๆบินจากกรุงเทพค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม
ก็ขอบคุณมากๆที่
อืม
สนับสนุนเราแล้วก็คอย support เราไปแบบไปต่างจังหวัด
แล้วจากนี้เวลาออกอีเวนต์ก็ต้องมีร้องเพลงให้แฟนๆฟังด้วย
ใช่ครับก็มีไปร้องเพลงครับ
อืมเขาอัด
แต่ไม่เหมือนเมื่อกี้นะ
เขาอัดหกชั่วโมงเลยเหรอเขาเขาซิปมา
เอาเพลงเมื่อกี้ เพลงเมื่อกี้เป็นครั้งแรกที่ผมร้อง ร้องสด
อืม
ครับผม เพลงแรกในชีวิตด้วยแล้วก็มาร้องสดด้วย ซวยสิครับ เตรียมมุกมา
เออ
เมื่อกี้เตรียมมุกมากะจะเดินมาแล้วไหว้ผู้บริหารช่อง เจ็ด เอช ดี พอไหว้ปุ๊บตื่นเต้น ท่านมอง ผู้บริหารช่องเจ็ดมองตายแล้วลืมเนื้อพังหมดก็เลยเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนโหมดเป็น entertain
เออ
เน้น entertain มาเลย
เออเห็นมีคลิปหนึ่งเป็นไวรัลเลยเราไปงานที่ต่างจังหวัดแล้วมีคุณป้าถามว่า
ครับ
เป็นใคร
อ่ะ ใช่ใช่เจ้าขอเจ้าเป็นผู้ใดเจ้า
เออ เราเป็นผู้ใด
ครับ ก็ไม่คิดว่าว่าคลิปนั้นจะจะเป็นกระแสเพราะว่า
เออ เออ อืม
ตอนแรกเห็นคนแท็กมาแต่เราก็คิดว่าเป็นคลิปทั่วไป
อืม
ที่แบบเวลาเราเดินออกจากห้างเนี่ยจะมีคนถ่ายอยู่แล้ว
อืม
แต่ผู้จัดการบอกเฮ้ยคลิปนี้ดังมากเลยนะคนดูประมาณ สามสี่ ล้านแล้วก็เลยเข้าไปดูอ๋อมันเป็นคลิปที่
เออ
เราหันไปคุยกับคุณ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 แม่
เออ เออคุณแม่
หันไปคุยกับคุณแม่ครับว่า คุณแม่ถามเราว่าเราเป็นใครเราก็เลยบอกว่าเราชื่อยูโรนะครับยูโรวันพุธพฤหัสกลายเป็นยูโรวันพุธ
เออ <laughs>
เพราะว่าจะฝากละครเข็มซ่อนปลาย
เออ
เพิ่งไปมาเมื่อสามวันก่อน
แต่ลืมพูดชื่อละคร
ยูโร ลืมพูดชื่อละครลืมลืมพูดชื่อช่องด้วยยูโรนะครับเขาก็เลยคิดว่าเป็นยูโรวันพุธ
เออ
ครับผม
<laughs> ก็
ฮะก็ดีใจ
แฟนๆชมว่าเราเรารับจังหวะช็อต feel ได้ดีมาก <laughs> ไม่ช็อต
ครับผม ก็
feel
ไม่ช็อตไม่ช็อตเราก็หันไปตอบดีๆเราก็อยากแนะนำตัวเราด้วยไงหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเราก็ถือโอกาสนี้บอกไป
เออ เจอแบบนี้บ่อยไหมคะ
ก็ก็ก็เจอบ่อยบ่อย
อืม
บ่อยครับก็ถ้ามีโอกาสเราก็จะหันไปคุยด้วย
แต่มองว่าเป็นเรื่องน่ารักน่ารักเนาะ
ครับผม
อ่า